เจ็ดได้หรือยัง เจอไหมลูก อ่ะแตนแตนแตน
คุณคุณนุ่มมาล็อกประตูบ้านหน่อยเลย
คุณนุ่มล็อกประตูบ้านอ่ะจำรหัสไม่ได้ อ่า เอาละค่ะแตนแตนแต
ยังไงคะยังไงคะ
น ยังไงคะ อ่ะ pan กล้องไปอย่าง slow motion
ยังไงคะยังไงคะอ่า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 ย้อนแสงอ่ะ
อันเลย
Ready ค่ะพร้อมมากทุก
<laughs>
จอยมาก
คน
จอยมากนะคะ
joy มากค่ะ มีไมค์หนึ่ง
อ่า
พร้อมมากนะคะ ตอนนี้ก็คือดีดเวอร์
อันนี้
เราต้องคง energy นี้ไว้นะคะ เราจะต้องสดใสตลอดเวลาเข้าใจไหมคะทุกคน
<laughs> อ่า แล้วก็เอ่อหน้าผมขยมเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหน้าผมพร้อมมาก
ไม่ถามเขาว่า hotel เปิดด้านไหน
การรอคอยหกเจ็ด เดือนแล้วเนาะเราได้เตรียมความพร้อมพัฒนาตัวเองมาทุกๆอย่าง แล้ว moment นี้มันคือ moment ที่น่าจดจำ มากอะ
What side that you open at the
มันคือการที่เรา
hotel?
มาถึง นี่แล้วเรา
Yeah, I think she she should be sit here.
พร้อมทำเต็มที่ ไปกันค่ะเร็ว
เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่ะเข้าไป น้องด้าเข้าด้านนู้นเลยลูก
Oh, you want a picture?
No, no, um, you're gonna go on the other side.
Oh,
เพราะว่าลูก ลงด้านนู้น
I'm in the other side. Oh, okay.
ใช่อ่า พี่เจษเอากล้องขึ้นมาเลยค่ะ
Oh,
อ่า
<laughs>
selfie?
Sure.
เราต้องคิดละเอียด <coughs> เราต้องคิดละเอียดทุกขั้นตอนนะพี่เจษเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราต้องดูว่าถึงโรงแรมแล้วเนี่ยน้องลงด้านไหน ต้องลงเปิดพัวออกไปแล้วก็มีความสง่างามมาก
Oh, okay.
พี่นุ่มหาอะไรลูก
Getting off?
นะ
You get out?
Okay, thank you.
อ๋ออยู่ในกระเป๋าแม่แล้วแหละแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ไปละ แม่ขึ้นไม่ได้
ฉีดจนเปื่อยหมดอ่ะขึ้นได้ไหมลูกอ่ะ <laughs> โอ้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคิดหมดเลยว่าไปถึงโรงแรมแล้วด้าต้องลงด้านไหนอะไรยังไงทำไมจะเป็นเงอะ เงอะงะงะไม่ได้
Yes, perfect.
thank you ฮ่านี่ค่ะอ่าพี่ณและทีมก็ไปรอรับอยู่ที่โรงแรมแล้วนะ
<laughs>
คะ
Oh my god แม
อุ้ยสวยอ่ะโอ้
่
Excuse me, excuse me. Okay.
โอเคอ่าเขามานับคน <laughs> อ่าก็มีพระพี่เลี้ยงนะคะ
คุณพี่
แล้วก็พี่เจษไอทีของเรานะคะ แล้วก็เป็นไงด้าเอ๋ยด้าน้อย
ตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้คือแบบ
อืม
แต่มันเป็นความตื่นเต้นที่ positive นะคะ มันไม่ใช่ความกลัวหรือ
อืมอืม
nervous มันคือแบบ excitement มันคือแบบ
อืม
พร้อมสู้
ทุกคนเห็นว่าน้องด้าเนี่ยเอ่อถ่ายรูปมีกิจกรรมเยอะแยะ ภาคติวนี่ก็ไม่ใช่ โอ้โห
อืม
ไม่อยากจะพูด อ่ะ หนูขนมาร้อยกว่าแผ่นนะนะอะไรมั่งลูก
ใช่มานั่งอ่านค่ะ เพราะว่าได้ได้มีการติวกับอาจารย์ธงแล้วก็ครูออมไปเยอะแยะใช่ไหมคะ
อืม
ก็มีเอ่อเขียนโน้ตไว้บนแล็ปท็อปก่อนมาก็เลยปริ้นออกมาเพราะว่าเรามีเวลาอยู่บนเครื่องบินก็เอามานั่งอ่านได้
อืม
แล้วก็หมูว่าถ้ามีเวลาว่างค่ะเราก็หยิบออกมาอ่านได้มาติวมาเพิ่มความรู้
อืม
แล้วก็ทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปแล้ว
อืม เออเพราะว่า อันนี้เป็นเทคนิคหรือเปล่าทำให้หนูเรียนหนังสือดี แล้วก็หนูได้ honor first honor เพราะว่ากระบวนการเรียนมันทำแบบนี้หรือเปล่า
อาจจะนะคะ
ถ้าเปรียบถ้าเปรียบเทียบกับการเรียนหนังสืออะ
น่าจะนะคะแต่อืม
อืม
เป็นคนที่เก่งเรื่องเวลามากกว่านะหนูว่าเพราะว่าเวลาจะมีสอบอะไรหรือว่าต้องส่งอะไรเนี่ยก็จะทำก่อนหน้า
เออเออ อืม อือหือ
เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบความ ไม่ชอบความเร่งรีบค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนก่อนที่จะถึงเวลาใช่มันก็จะได้ทุกอย่างมันจะได้ลงตัวถ้าเราลืมอะไรต้องกลับไปแก้อะไรหรือว่าต้องมีอะไรที่ต้องอ่านเพิ่มเนี่ยเราก็ทำได้
วางแผน ปีนี้มันเป็นเหมือนปีที่มันลงตัวเหมาะสมสำหรับหนูเนาะ
ค่ะ
อากาศอย่างเงี้ยหนูก็ดีดมากเลยอะแม่ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ชอบมาก ไม่ร้อนค่ะหนูชอบ
ถ้าสมมุติว่าเราเขาเขาไปสมมติว่าเขาไปจัดในที่หนาวหนาวล่ะหนูเป็นไง
หนูคงปวดกระดูกค่ะ <laughs>
ที่หนาวเออ
หนาวใช่เป็นคนขี้หนาวมาก
แล้วแดดเนี่ยเราก็หวังดีกลัวด้าจะแบบว่าเดี๋ยวหน้าดำผิวดำ
ชอบค่ะ
นี่เอาร่มไปกางให้นะชีไม่เอาเลย
ไม่เออไม่เป็นไรค่ะเออใช่
ใช่ไหมก็กลัวเธอหน้าดำบอกไม่เอาค่ะหนูจะเอาแดด
ไม่กลัวค่ะ
เออแต่ผิวด้าก็ดีเนาะไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ดูดแดดอะ
ขอบคุณค่ะ ดูดแดดมันคืออะไรคะคุณแม่
ดูดแดดอย่างเช่นสมมุติว่าบางคนเนี่ยโดนแดดนิดเดียวอะหน้าเป็นลิงเลย
อ๋อ
อืมคือมันดำแบบเกรียมเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
ด้าก็ตากแดดทั้งวันเลย
ก็ตากทั้งวัน
อืม
ประมาณนี้ขึ้นมาเฉดหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้กำลังชอบเลย
เลิศ นี่แล้วเธอติดออทูราไปยังทั้งกินทั้งทาเนี่ย
มีหลายซองมากแล้วก็หลายกล่องมาก <laughs> ใช่ได้เลยค่ะ
เออ เอาไปให้เพื่อนๆใช้ด้วยนะเพราะว่า เราใช้เองเรารู้ว่ามันดีแล้วก็ไม่แพ้
เพื่อนชายอยากรู้ว่ารูเมทจะเป็นใครนะคะ
เออลุ้นเนาะสรุปให้นอนสองคนใช่ไหม
ให้สักสองคนเลย ไม่รู้ค่ะ
น่าจะสองอะเพราะเพราะเท่าที่
<clears throat>
ที่ถามถามมาแล้วก็เพื่อนๆก็เพื่อนนางงามเป็นไงหนูคุยกันเขารอตื่นเต้นเราเจอกันไหม
โอ้โหทุกคนตื่นเต้นหมดแล้วก็
เออ
คือทุกคนมาจากทุกทุกที่บนโลกเลยจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่
อ๋อ เนาะ
เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> พูดแล้วก็แบบขนลุก
แล้วอย่างเนาะถ้าหนูไปเจอเพื่อนๆเนี่ยมันนี่แม่คิดเองมันเหมือนกับทุกคนผ่านการฝ่าฟันนะเนาะในสถานการณ์โควิดแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
มาจนถึงจุดหมายปลายทางร่วมกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เพื่อจะมาเอ่อว่าใครจะได้เป็นนางงามจักรวาลแม่มองว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เทียบเท่ากับมงกุฎได้คือมิตรภาพว่ะน้องด้าว่าไง
อันนี้ถูกต้องค่ะ
อืม
นี่คือนางงามที่แต่ละคนเนี่ยมี story ที่ไม่เหมือนกันเขามีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันที่ทำให้เขาเป็นผู้หญิง ที่แกร่งในวันนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ empowering มากเลยนะแม่ที่จะมาเจอเขาแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตของเขา
อืม อืมสุดยอดเนาะ
ปังมากค่ะ
แต่ละคนก็เดินทางมาไกลไกลเนาะ
ใช่
ยังมีเมื่อคืนล่าสุดที่มากับพวกพี่คิมอะมิสอะไรนะอ๋อโรมาเนียเพิ่งมาเมื่อคืน
โรเมเนีย ใช่มาเมื่อคืน
เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาหลายสิบชั่วโมงก็จะมีวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ให้แฟนๆส่งกำลังใจให้น้องเนาะแล้วก็เราก็เลือกบ้านพักที่อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเพราะเผื่อว่ามันมีอะไรฉุกเฉินเราก็จะได้
ค่ะ
เป็นไม้ผลัดอะวิ่งม้าเร็วส่งทัน
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วบ้านอยู่สบายไหมลูก
สบายมากค่ะก็ดีมากอบอุ่น
อืม
ก็ดีใจที่มีทีมไทยแลนด์มาด้วยนะคะเพราะว่ามัน
<laughs>
มันคือกำลังใจที่ดีมากเลยเนาะแล้วเรามีทีมที่ดีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็พร้อมไปมาก
อืม เนาะ
ร้องอีกแล้วแมน
ใครหนูเหรอไม่หนูบอกแล้วเมื่อวานหนูร้องวันเดียวหนูไม่ร้องแล้วค่ะ
แล้วนี่เขาก็แผนกน้ำตารื้นน้ำตาคลอเมื่อคืนขอบคุณพวกเรา
Sensitive
ขอบคุณพี่ๆก่อนหนูไปนอนนะเขาก็น้ำตาคลอรื้นออกมาแล้วว่าอย่าร้องอย่าร้องลูกเดี๋ยววันนี้ตาบวมชีก็ชีก็บอกเลยว่าไม่เป็นไรค่ะถ้าร้องอะไรนะ
มันคือ happy tears
เออ happy tear ตาไม่บวม
มันไม่ใช่ใช่ตาไม่บวมค่ะ
มีการเลือกได้เว้ยร้องเศร้าร้องใจดีร้องเศร้ามันก็น้ำตาไหลออกมาเหมือนกัน
นุ่มปิดกระเป๋าให้น้องหน่อยเดี๋ยวหล่น
เออปิดกระเป๋าในแม่นุ่มจ๋าเพราะว่า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
กระเป๋าสวยของอะไรอ่ะ
ของอะไรคะ
สวยนะเนี่ย
หนูก็จำไม่ได้
กระเป๋าสวยนะพี่นุ่มเนาะอืม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเราปล่อยลุกบุ๊ก
เออไปซื้อซื้อตามแล้วกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยใช่ไหมคะ
แถวเพื่อนเศรษฐกิจไทยใช่ค่ะ
เออโรงแรมเป็นไงบ้างโรงแรมใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่ค่ะสวยมาก
วันนั้นที่เราไปถ่ายริมสระ
ใช่ ก็จะบอกว่ามีโควิดก็ไม่หวั่นนะคะเพราะโรงแรมใหญ่มากสามารถทำกิจกรรมได้แบบแน่น
อืม แล้วไป
อยู่แล้ว
ฮะ
ค่ะ
เอากระเป๋าไฟนาว
Fly now
เอ๊ะแต่พูดถึงที่ที่นี่ประชาชนที่นี่เขากาดเข้มแข็งมากเนาะนาน่านะ
ค่ะ
ในโรงแรมในห้างที่เราไปเมื่อวานเนาะพี่นุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนใส่หน้ากากแล้วก็ยืน distance แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากแล้ว
อืมใช่ค่ะ
ร้านทุกอย่างที่อยู่ในห้างจำกัดคนเข้าน้องด้าเมื่อวานไปซื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวใช่ไหมตกลงได้ของอะไรนะให้น้องอ่ะ เออไปซื้อมาตัวหนึ่งเนี่ยร้านไม่ให้เข้านะแม่ปุ้ยก็รอนานมากเลยหายไปนานอย่างนี้
ทำไมเขาไม่ให้แม่เข้าคะ
<laughs> เขาไม่ให้เขาให้เข้าแต่เขาแม่นั่งรอแต่ว่าเขาไม่ให้เข้ากรูกันเข้าไป
อ๋อ อ๋อไม่ให้เข้าเยอะอ่า
เขา distance มากให้เข้าไม่กี่คนแล้วก็จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
มันก็เลยนานเพราะว่าเออเราก็นึกว่าเออเจ๋งอะ
อืม
วิธีการอย่างเงี้ย ฝากไปถึงที่บ้านเราสิลูกให้ทุกคนตอนนี้นี่เจ๋ง
ใช่ยังก็ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศไทยอยู่นะคะตั้งแต่มาที่นี่ก็ รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลัง
อืม
มันกำลังแย่ลงเนาะก็อยากจะให้ทุกคน
อืม
คอยอย่ากาดตกนะคะหมั่นใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็ขอให้
อืม อย่างที่เราทำนะ
เหมือนที่เราทำและอยากให้รู้ว่าด้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่ส่งตรงจากไมอามี่ถึงประเทศไทยเลยค่ะยังไงเราก็จะต้องสู้ไปด้วยกันคนไทยทุกคน
อืม อืม
เราควรที่จะมีความสามัคคีมารวบรวมกันเพราะว่าด้ารู้ว่าคนไทยเนี่ยเวลาเรารวมตัวกันแล้วเนี่ยพลังอ่ะ มันมหัศจรรย์มันมากแค่ไหน
สุดๆสุดๆจริงๆสิ่งหนึ่งที่เราชื่นชมในพลังคนไทยก็คือความสามัคคีเนาะอย่างที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พวกเราเห็นพวกเรารวมตัวกันน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
พอได้เข้ากองปั๊บรวมเป็นหนึ่งเดียวเลยเนี่ย